สวัสดีค่ะ น้องฉัตรนะคะ ก็มารับบทเป็นพระสนมช้างยิกอ่า <laughs> ตัวน้องฉัตรเองเนี่ยก็คือเป็นพระสนมที่สอดรู้สอดเห็น แล้วก็ไปบอกข่าวพระสนมแบบทุกองค์เลย ก็คือเป็นตัวกระจายข่าว จริงๆ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยน้องฉัตรเคยร่วมงานหอแต๋วแตก ตั้งแต่เริ่มแรกเลย ผมพี่ลงเนี่ยน้องฉัตรเป็นคนทำเอง ก็คือน้องฉัตรเป็นคนทำผมให้กับหอแต๋วแตกตั้งแต่ ภาคแรกๆ แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งจากช่างทำผมในวันนั้นเนี่ยก็มาเป็นแบบนักแสดงเองในในเรื่องหอแต๋วแตกก็ถือว่าภาคภูมิใจก็อยากให้ทุกคนเนี่ยชวนครอบครัว ทั้งบางคนที่แบบว่าอาจจะไม่เคยดูภาพยนตร์เรื่องเนี้ยจริง ๆ แล้วไม่ต้องดูตั้งแต่ภาคแรกก็ได้ มาดูภาคนี้เลยก็ได้เพราะว่าน้องฉัตรแสดง <laughs> ก็คืออยากให้ทุกคนได้มาดูจริงๆ เพราะว่าฉาก แสงสีเสียงเสื้อผ้า costume ทุกคนคือตั้งใจและจะบอกว่าเป็นภาพยนตร์แห่งปีฉายแล้ววันนี้มาดูกันเยอะๆนะคะ
หอแต๋วแตกแหกหลีหู ดูแล้วรวยวันนี้ในโรงภาพยนตร์